สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการถอดตลับและก็การใส่ตลับนะครับ ตลับเป็นตลับริบบอนนะครับให้กับเจ้าตัว Epson LQ-630 นะครับ นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใช้งานได้ถึง5 Copy นะครับเป็นการใส่กระดาษทางด้าน แนวนอนนะครับถ้าเป็น A4 ก็จะเป็นด้านหน้า และกระดาษต่อเนื่องจะเป็นด้านหลังนะครับ ทีนี้หมึกนะครับเมื่อหมดนะครับหรือจางนะครับสำหรับแผ่นแรกนะครับ วิธีการนะครับสามารถทำได้ดังต่อไปนี้นะครับ นะฮะ เริ่มจากนะครับเปิดฝานะครับฝาชานะครับออกมา จากนั้นนะครับ นะฮะขยับนะครับตัวนี้นะครับ ดึงนะครับแล้วก็ยกขึ้นมานะครับยกมาอย่างนี้นะครับ นะแล้วมันจะอยู่สภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านยกไม่สุดนะครับมันจะตีกลับลงไปนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ นะหัวพิมพ์นะครับนะ สังเกตดูนะครับถ้าท่านสอดมือเข้าบริเวณนี้นะครับ บริเวณหัวพิมพ์เนี่ยนะครับท่านจะเห็นจุดนี้นะครับ ถ้าท่านดึงออกมานะครับอย่างเงี้ยนะครับดึงออกมาอย่างเงี้ยตรงๆนะครับ ผ้าหมึกก็จะติดออกมาแล้วนะครับลักษณะอย่างนี้ นะครับซึ่งมันจะมีร่องอยู่นะครับร่องนี้จะเป็นตัวพาผ้าออกมาถ้าหากแน่นมือนะครับให้ท่านดึงนะครับผ้าหมึกนะครับ ดึงตลับหมึกนะครับขึ้นมานะครับลักษณะนี้นะครับ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นท่านก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ น่าจะไม่ยากนะครับ ท่านก็จะได้ ตัวประคองผ้าแล้วก็ตลับหมึกนะครับท่านก็เอาออกนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนการใส่ครับขั้นตอนการใส่นะครับ ประคองนะครับตลับนี่นะครับอาจจะวางนี้ไปก่อนนะครับวางเบาๆนิดนึงนะครับจากนั้น วางตรงนี้ให้ตรงนะครับ วางตรงนี้ให้ตรงๆนะครับ พอจะนึกออกไหมครับ นะสังเกตดูนะครับให้ตรงๆ นะครับหลังจากนั้นกดเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เลื่อนนะครับเลื่อนหัวเลื่อนตลับเนี่ยให้ตรงก่อนนะครับสอดไว้เพียงประมาณแค่นี้นะครับ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับนะครับให้ตรงนะครับร่องเนี่ย ตรงร่องนะครับ จากนั้นได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ท่านกดเข้าไปนะครับกดตัวตลับด้านบนนี้ก่อนจากนั้นกด อย่างนี้เข้าไปนะครับ กดอย่างนี้เข้าไปเสร็จแล้วนะครับสำหรับอันนี้นะครับ ท่านผลักเข้าไปเบาๆนะครับ นะ ผลักเนี้ยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เบาๆนะครับ เดี๋ยวมันจะดีดดัง แรงนะครับ ซึ่งจะแรงก็ได้นะครับ แต่อาจจะ เสียงดังหน่อยลักษณะอย่างนี้นะครับ นะ แล้วก็ปิดฝาลงไป นะครับ แค่นี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนตลับนะครับ แล้วก็ทดลองเปิดเครื่อง ครับก็สังเกตดูผ้านะครับ จะต้องไม่ยับนะครับ จะต้องไม่ยับไม่ปลิ้ว นะแล้วก็ให้หัวเลื่อนนะครับ ถ้าเกิดปลิ้วหรือยับนะครับ ก็ให้ถอด โทษทีครับ ให้ปิดสวิตช์เครื่อง แล้วก็ดำเนินการติดตั้งตลับ นะครับ ใหม่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือแก้ไขให้ตลับให้ผ้าหมึกนะครับให้ผ้าหมึกในส่วนนี้นะครับ เป็น ตรงนะครับ เป็นลักษณะเป็นผ้าลักษณะแบบนี้ตรงไปตลอดแนวก่อน นะครับ หลังจากนั้นใส่กลับเข้าไปนะครับ หวังว่าจะไม่ยากนะครับ กับท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่และต้องการที่จะ ถอดตลับหมึกออก หรือจะใส่ตลับหมึกเข้านะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ